น้องประชาชนนั้นยกระดับ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รอยยิ้มแห่งความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้น วันนี้นอกเหนือจากกระทรวงการคลังครับวันนี้ประสานมือร่วมด้วยกระทรวงมหาด
น้ำไม่ท่วม ดู ใครอยู่แม่สายเมื่อวานเดี๋ยวไม่ท่วมนะ ไม่ท่วมนะ กลุ่มนี้น้ำไม่ท่วม
ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดที่จะเยอะกว่านี้
นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวส่งรูปลงโซเชียลให้ผมดูด้วย
น้ำไม่ท่วมนะ
อย่าลืมแฮชแท็กหน่อยนะฮะธนารักษ์เอื้อราษฎร์
ที่ ที่นะครับจะตั้งนะ
นี้ทางทีมงานของธนารักษ์ถึงพี่น้องแม่สายทุกคนในขณะนี้ครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจะเรียน ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับท่านรัฐมนตรีนะครับท่านเหลือมืออีกใบหนึ่งไม่ได้ถือหนังสือสัญญาเฮดังๆแล้วส่งเสียงดังๆค่ะ สุดเสียงรอบสุดท้าย
เราก็มีแรงน้อยเนาะก็ให้เพื่อนมาทำแข่งกันกินนะคะ ไฟเพิ่งเก็บขายได้นิดหน่อย
ชีใบเลื่อย ชีใบเลื่อย
แต่ก็
นี่ก็บอกกระเจี๊ยบครับ
ความมั่นคงด้านที่อาศัยครับมีอะไรกรมธนารักษ์เรามีรับใช้ท่านผู้ว่ามาเองเลยท่านอธิบดีกรมธนารักษ์มาเองนะครับ มีอะไรเรายินดีรับใช้นะครับรัฐบาล ครับ ดีด้วยนะ แล้ว ขาเป็นไร
อืม แต่แม่ไปหาหมอเปิ้นบอกว่าแม่ไปยกอุ้ยอะ
อะไรนะ
ไขข้ออักเสบ แล้วเปิ้นก็บ่ฮื้อแม่เดินเปิ้นก็ฮื้อแม่อยู่บ้านพักผ่อนแต่ว่าบ่ฮื้อยกอย่างหนัก ถ้ายกหนักก็มีก็ถ้าว่าเป็นไปก็
ก็มาแสดงความยินดีเนาะอันนี้เป็นของ แม่ฟองชื่อแม่หรือชื่อ
เชื่อไหมครับว่าท้องถิ่นก็ไม่ได้อนุมัติการก่อสร้าง
อันนี้ที่ทหารว่าเขายังเต็มเลยเพราะว่าเขาต้องรอรื้อไอ้อาคารออกก่อน
เราทีงาน ทีนี้เนี่ย พอมีผู้เข้ามาครอบครองเราก็เลยอยากให้เช่า
แนวครับระยะทางประมาณ3กิโลกว่าๆตั้งแต่เขตพรมแดนเรา ก็คือจากนี้ไปประมาณ900เมตร
ครับ
ก็จะเริ่มเป็นพรมแดนของไทย
ตรงนั้นที่เราเห็นคือจุดรื้อถอน
ใช่ครับมีการรื้อถอน
ถ้าไม่รื้อก็คือจะ
ก็ยังมีอาคาร ก็รู้กันแต่ว่าวันนี้ก็เราต้องเคลียร์พื้นที่ วันนี้ก็มีชาวบ้านเรียกร้องว่า ฝั่งไทยกำลังจะกินพื้นที่แล้วฝั่งเมียนมาจะทำยังไงผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราในกระบวนการคณะกรรมการท้องถิ่นก็จะส่งสัญญาณไปบอกว่าเดี๋ยวไทยจะเคลียร์พื้นที่
อันนี้ที่ทหารว่าเขายังเต็มเลยเพราะว่าเขาต้องรอรื้อไอ้อาคารออกก่อน